ลูกอีกคนของแม่นิวค่ะ รักไม่แพ้ไทก้าเผยโฉมหน้าอีกคนลูกของแม่นิวค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวล่าสุดนี้ของแม่นิวกันค่ะ ออกมาอวดภาพลูกคนใหม่บอกเลยว่ารักไม่แพ้น้องไทก้า ลูกคนใหม่นี้เป็นใครมาติดตามกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นดาราสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเธอมีความฮอตมากๆเลยละค่ะ ความโด่งดังของเธอคนนี้เราจะพูดถึงสาวนิวเคลียร์หรรษา หรือที่หลายคนเรียกกันว่าแม่นิวนั่นเองค่ะสำหรับแม่นิวปัจจุบันแล้วเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วแต่ยังเป็นสาวที่แซ่บอยู่เลยนะคะปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ เธอเป็นน้องสาวของนักแสดงอย่างอุ้มลักขณานั่นเอง แม่นิวจบการศึกษาจากโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีสอง ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเธอเองก็เป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถนะคะแม่นิวเนี่ยเคยผ่านมรสุมดราม่าต่างๆมาอย่างมากมายค่ะ ก่อนหน้าผ่านการสมรสมาแล้วกับดีเจหนุ่มหล่อดีเจเพชรจ้านั่นเอง ปัจจุบันทั้งคู่ลดสถานะเหลือเพียงความเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับลูกเท่านั้นนะคะทั้งคู่เลิกกันไปไม่ได้มีการโกรธเกลียดกันแต่อย่างใดแล้วค่ะปัจจุบันเธอเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่แซ่บมากๆล่าสุดนี้ออกมาเปิดเผยให้ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าสำหรับลูกคนนี้ที่เธอรักกันไม่แพ้น้องไทก้านั่นก็คือลูกแมวตัวนี้ค่ะชื่อว่าน้องมัฟฟินนั่นเองน้องชายของน้องไทก้าดูว่าน้องแมวตัวนี้ท่าจะน่ารักไม่เบาเลยเนี่ยเป็นยังไงมาชมกันค่ะ